แค่บอกว่าจะออกไปจับกบเล่นบนภูเขา แต่เด็กชาย5คนนี้ ก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลยตลอดกาล นี่คือหนึ่งในคดีการหายตัวไปที่ลึกลับที่สุดของเกาหลีใต้ค่ะ เรื่องนี้คือเกิดขึ้นในวันที่ 26 มีนาคม ปี 1991 ค่ะ วันนั้นเป็นวันหยุดเลือกตั้งครั้งแรกของเกาหลีใต้ เด็กชาย 5 คน อายุระหว่าง 9 ถึง 13 ปี ตัดสินใจชวนกันออกไปจับซาลาเมนเดอร์บนภูเขาวารยงซาน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพวกเขา พวกเขาบอกพ่อแม่ว่าจะกลับมาตอนเย็น แต่เมื่อค่ำมืด เด็กๆ ก็ยังไม่กลับมา การหายตัวไปของเด็กทั้ง 5 คนกลายเป็นข่าวดังระดับประเทศค่ะ มีการระดมกำลังทั้งตำรวจ ทหารและอาสาสมัครกว่า 300,000 นาย ออกค้นหาบนภูเขาลูกนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาหลายปี แต่กลับไม่เจอเบาะแสอะไรเลย เหมือนกับว่าพวกเขาอันตรธานหายไปในอากาศ 11 ปีผ่านไป ในปี 2002 มีคนไปเจอโครงกระดูกของพวกเขาโดยบังเอิญ บนภูเขาลูกเดิม แต่จุดที่พบกลับไม่ใช่ที่ที่พวกเขาบอกว่าจะไป และนี่คือจุดที่ทำให้ทุกอย่างลึกลับกว่าเดิมค่ะ ผลการชันสูตรพบว่ากะโหลกศีรษะของเด็ก3คน มีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง และที่น่าสงสัยที่สุดคือ ในเสื้อผ้าของเด็กคนหนึ่ง กลับพบรอยกระสุนปืนลูกซอง ทั้งๆที่ในวันนั้น ไม่มีรายงานการซ้อมรบหรือการล่าสัตว์ในบริเวณนั้นเลย ตำรวจเคยสันนิษฐานว่าเด็กๆอาจจะหลงป่าและหนาวตาย แต่หลักฐานที่เจอ มันขัดแย้งกันไปหมด ใครคือคนที่ทำร้ายพวกเขา แล้วทำไมถึงทำ รอยกระสุนมาจากไหน จนถึงวันนี้ คดีเด็กชายกบก็ยังคงปิดไม่ลง ทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดของครอบครัว และคำถามที่อาจจะไม่มีวันได้รับคำตอบ ตลอดไป เพื่อนๆคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆกันแน่คะ?